เนี่ยไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันอยู่คนเดียวมานาน เพื่อนมันก็ไม่มีสงสัยไม่มีใครคบ อยู่มาวันหนึ่งมันคิดอยากจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง มันก็เลยออกไปซื้อมาตัว และตั้งชื่อให้ว่าปักกี้ นั่นเรียกว่าสัตว์เลี้ยงใช่ไหมนะ เมื่อทั้งสองตัวได้มาอยู่ด้วยกัน ความผูกพันมันจึงมากขึ้นแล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  มากขึ้น ถ่ายซะผู้หญิงยังอาย มากขึ้น
เฮ้จะดูหนังเรื่องไหนกันดีนะ แต่เราไม่มีตังค์จ่าย
มากขึ้น ชักเริ่มสงสัยแล้วเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มากขึ้น โอ้ป้อนข้าว สาคูไส้หมู ไม่กิน เอ้าทำไมไม่กิน อ๋อ กินเจ งั้นเอาผักไปกินจะได้โตไวๆ แล้วก็มากขึ้น
<laughs> ดูคนนั้นยังไม่ได้รูดซิปมา ไอ้คนนี้ก็ไม่ได้ใส่กางเกงใน
มากขึ้น นี่ปลาหมึกจากทะเลจีนใต้ ยัดซะ กิน มากขึ้น รุนแรงไปหน่อยนะ มากขึ้น อยากได้รถคันไหนละปักกี้
เอาคันนี้เอาคันนี้คันนี้
มากขึ้น
เธอเห็นแท่งไม้นี่ไหม
ไปเก็บมา ไปเด้ ไปนู่นน่ะ ไปดิ เอา ทำไงล่ะทีนี้ อ๋อ มันชักจะผูกพันกันมากเกินไปแล้ว ถ้าไม่อยากคลั่งขนาดนี้ 15 ตุลาคมนี้ Xshot Update โหมดเมน
อัปเดตโหมดใหม่ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักมีละโหดเนื้อเทพแม่งสามโลกของแบบนี้มีแค่เกมเดียวในโลกเท่านั้นกับ Xshot